สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับพระหลักพันหลักหมื่นที่อาจพบเจออยู่ตามบ้านนะครับ พระเหล่านี้อาจอยู่ในบ้านของท่านก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีพระอะไรกันบ้าง อันดับที่หนึ่งนะครับเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เหรียญนี้จะมีอยู่สองแบบนะครับ มีทั้งกระไหลเงินและกระไหลทอง สนนราคาสภาพที่สวยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทครับ อันดับที่สองนะครับเป็นพระระฆังหลังคอนะครับ เหรียญที่ท่านเห็นในรูปนี้เป็นเหรียญยุคสองนะครับ ซึ่งยุคแรกราคาเล่นหาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สามหมื่น บาทนะครับ แต่ในยุคสองนี้นะครับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทถึง แปดพัน บาทครับ อันดับที่สามนะครับเป็นพระซุ้มเว้าหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ อาจจะพบเจอไม่บ่อยนักนะครับ แต่ก็มีโอกาสได้บ้านนักสะสมเก่าๆอะไรแบบนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทครับ อันดับที่สี่นะครับเป็นเหรียญเสมาหลังพัดยศหลวงปู่โตะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เหรียญนี้จะแยกด้วยกันเป็นสองบล็อกนะครับ คือบล็อกมีดาวและไม่มีดาวนะครับ เหรียญที่มีดาวจะมีความนิยมกว่านะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ แล้วแต่สภาพแล้วแต่บล็อกความนิยมนะครับ อันดับที่ห้านะครับเป็นเหรียญหล่อพระคันธราชวัดพระปฐมเจดีย์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับในสภาพสวยๆนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ อันดับที่หกนะครับเป็นเหรียญครุฑหลวงพ่อวราวัดโพทองนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับ สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ อันดับที่เจ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูนะครับ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ กรณีที่พระสวยๆนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาหน่อยก็ราคาจะลดหลั่นตามลงไปครับ อันดับที่แปดนะครับเป็นพระคงลำพูนนะครับ พระคงนี้จะมีมีฟอร์มมีรูปลักษณ์หลายลักษณะนะครับอาอาจจะมีบิ่นบ้างอะไรบ้างที่ออกจากกุนะครับเอาเป็นว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่มีแต่ หกพัน ถึง สองหมื่น ก็มีครับ แล้วแต่ฟอร์มนะครับว่าสวยมากสวยน้อยขนาดไหน อันดับที่เก้านะครับเป็นเหรียญนักกล้ามของเจ้าคุณนรรัตน์นะครับ วัดเทพศิรินทร์นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน บาทถึง สี่พัน บาทครับ อันดับที่สิบนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทถึง สี่หมื่น บาทนะครับ ในกรณีที่พระสวยๆ ถ้าพระไม่สวยก็ราคาจะลดหลั่นตามกันลงมาครับ อันดับที่สิบเอ็ดนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับ สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในกรณีที่พระสวยๆนะ แต่ส่วนมากจะหาสวยยากครับ ถ้าสวยแพงเลย อันดับที่สิบสองนะครับเป็นเหรียญเตารีดหลวงปู่ทวดอาองค์นี้ออกที่วัดพังเทียนะครับปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับถ้าในสภาพกลางๆนะครับไม่สวยมากก็อยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน นะครับแต่ถ้าเป็นสภาพสวยไปเลยเนี่ยก็อาจจะประมาณหมื่นกว่าบาทถึง สองหมื่น ได้ครับ อันดับที่สิบสามนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังหนึ่งร้อยปีนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับมีหลายแบบหลายพิมพ์นะครับมีตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับแต่ที่พิมพ์เอามาเอามาให้ชมในวันนี้นะครับสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ อันดับที่สิบสี่นะครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับมีตั้งแต่ปี ศูนย์หก ศูนย์แปด นะครับ สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักพันจนถึงหลักหมื่นนะครับมีตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองสามหมื่น ก็มีครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่บล็อกแล้วแต่ปีนะครับว่ามีความนิยมมากน้อยขนาดไหน อันดับที่สิบห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่หลักพันนะครับ สองพัน ถึง สี่พัน นะครับประมาณนี้แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินก็อาจจะขึ้นหลักหมื่นไปเลยครับ อันดับที่สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับรุ่นจปรนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เหรียญรุ่นนี้จะเป็นรุ่นนิยมนะครับเป็นบล็อกนิยมนะเป็นเหรียญหนาหลังขีดนะครับสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทครับ อันดับที่สิบเจ็ดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดกัลยานะครับอันนี้จะเป็นเหรียญปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆนะครับเหรียญรุ่นนี้สนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับในกรณีที่พระสวยๆนะแต่คือพระอายุเยอะครับคือจะหาสวยยากหน่อยแต่ถ้าสวยๆแพงเลยครับ อันดับที่สิบแปดนะครับเป็นเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับถ้าสภาพสวยๆนะครับองค์นี้ก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้ครับแต่ถ้ายิ่งสวยยิ่งแดงก็จะแพงมากไปกว่านี้อีกครับ อันดับที่สิบเก้านะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับรุ่นแม่ชีกุหลาบนะครับสนนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทถึง สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับในกรณีที่พระสวยๆนะครับจำนวนการสร้างน้อยครับจะสร้างแค่ห้าร้อยองค์ อันดับที่ยี่สิบนะครับเป็นหลวงพ่อเงินวัดไทน้ำรุ่นช้างคู่นะครับในรูปแบบที่เอามาลงนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับสนนราคาเล่นหากันอยู่ที่ สองพัน บาทถึง สี่พัน บาทนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินก็จะขึ้นไปหลักหมื่นเลยครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่นห้าพัน บาทแต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำก็จะขึ้นหลักแสนเลยครับอยู่ที่ว่าท่านเป็นเจอเนื้ออะไรเนาะแต่ส่วนมากส่วนมากจะเจอเป็นเนื้อทองเหลืองครับ ครบทั้ง ยี่สิบ อันดับแล้วนะครับพระเหล่านี้อาจอยู่ในบ้านของท่านก็ได้หากท่านใดมีพระเครื่องตามที่ผมลงไว้ในวิดีโอนี้ส่งรูปมาทาง ไอ ดี ไลน์ หรือในข้อความหรือรายละเอียดด้านล่างของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเราบริการรับเช่าพระถึงบ้านหากคลิปนี้เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านรบกวนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ